ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่จะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทางที่เลือกยังไม่ชัดเจนหรือเป้าหมายยังไกลออกไป อย่ากังวล ทุกก้าวที่คุณทำในวันนี้ คือก้าวสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและเติบโตในทุกๆวัน
บทที่ สาม การตั้งเป้าหมายที่สมจริง เป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคาดหวัง แต่มันคือสิ่งที่เราพร้อมจะเดินไปหาทีละก้าว หลายครั้งที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูง สูงจนตัวเองยังไม่แน่ใจว่าจะไปถึงได้อย่างไร เราอ่านหนังสือแรงบันดาลใจ ดูคลิปของคนเก่งๆ แล้วจุดไฟขึ้นมาในใจทันที เหมือนจะทำได้ทั้งหมด แต่เมื่อวันผ่านไป ความจริงก็เข้ามาเยี่ยมเยือน งานยังไม่เสร็จ พลังยังไม่มา กำลังใจค่อยๆหมด แล้วเรากลับไปเริ่มใหม่อีกครั้งในความเหนื่อยล้า นั่นไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณอาจตั้งเป้าที่ไม่สอดคล้องกับจังหวะชีวิตของคุณ ไม่ผิดหรอกที่อยากได้มาก ไม่ผิดหรอกที่ฝันไกล แต่เราผิดกับตัวเองบ่อยครั้ง เมื่อเราลืมมองว่า ตัวเองไหวแค่ไหนตอนนี้ การตั้งเป้าหมายที่สมจริง ไม่ได้หมายถึงการเลิกฝัน แต่มันคือการแปลงฝันให้กลายเป็นขั้นตอน ฝันว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ แต่อาจเริ่มจากการมีบัญชีออมเงินใบแรก ฝันว่าอยากทำงานในฝัน แต่อาจเริ่มจากการสมัครคอร์สออนไลน์ราคาถูก ฝันว่าอยากมีชีวิตที่ดี แต่อาจเริ่มจากการนอนให้ครบแปดชั่วโมงคืนนี้ อย่าดูถูกก้าวเล็กๆเหล่านี้ เพราะทุกเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ ก็เริ่มจากก้าวแรกเสมอ การตั้งเป้าหมายที่สมจริง คือการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่ ฉันควรทำอะไรให้ครบหนึ่งร้อยอย่าง เมื่อเรารู้จักปรับเป้าหมายให้สมจริง เราจะไม่หมดแรงกลางทาง และที่สำคัญเราจะเริ่มรักการเดินทางของตัวเอง ความสมจริงไม่ใช่ข้อจำกัด แต่มันคือพื้นฐานที่มั่นคง ที่เราจะค่อยๆสร้างกำลังใจขึ้นมาจากการทำได้จริง จงเชื่อว่า การเดินหนึ่งก้าวที่มั่นคง ดีกว่าการวิ่งสิบก้าวแล้วล้มลงทุกวัน มีคนจำนวนมากที่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะพวกเขาหมดใจก่อนถึงครึ่งทาง เป้าหมายที่ไกลเกินไป โดยไม่มีแผนที่ คือเส้นทางที่น่ากลัว แต่เป้าหมายที่แบ่งเป็นระยะสั้นและระยะยาว คือสิ่งที่สร้างพลังใจในแต่ละวัน ลองเขียนเป้าหมายใหญ่ของคุณลงกระดาษ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าจะแบ่งเป้านี้เป็นห้าขั้น ฉันควรเริ่มจากตรงไหนก่อน ไม่ต้องรีบไปให้ถึง แค่เดินให้สม่ำเสมอ คุณจะไปถึงในแบบของคุณ บางเป้าหมายไม่จำเป็นต้องวิ่ง มันแค่ต้องการให้คุณไม่หยุดเดิน และจงระวังเป้าหมายที่ไม่ใช่ของคุณ บางทีคุณอาจตามหาในสิ่งที่ใครๆบอกว่าดี แต่มันไม่เคยใช่สิ่งที่หัวใจคุณต้องการ ลองหยุดเงียบๆแล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากมีสิ่งนี้เพราะมันเติมเต็มฉันจริงๆ หรือ แค่เพราะฉันกลัวจะไม่เหมือนใคร เป้าหมายที่สมจริง คือเป้าหมายที่มาจากตัวตน ไม่ใช่แรงกดดัน จงซื่อสัตย์กับจุดเริ่มต้นของตัวเอง แม้มันจะเล็ก แม้มันจะช้า แต่มันเป็นของจริง เพราะเมื่อคุณเดินต่อไปเรื่อยๆ แรงกดดันจะกลายเป็นแรงผลัก และเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะรู้ว่า ทุกก้าวเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญในตอนนั้น คือสิ่งที่ต่อเนื่องกันจนกลายเป็นความสำเร็จในวันนี้ และถ้าเป้าหมายยังอยู่ไกล คุณไม่จำเป็นต้องวิ่ง แค่ทำให้วันนี้ยังอยู่ในทางของมันก็พอ ลองนึกภาพคุณอยากวิ่งมาราธอนให้ได้ภายในหกเดือน แต่ว่าวันนี้คุณยังวิ่งไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเลยด้วยซ้ำ หากคุณตั้งเป้าไว้ว่าจะวิ่งให้ได้สิบกิโลเมตรภายในสัปดาห์แรก คุณอาจกำลังสร้างความล้มเหลวแบบตั้งใจ เป้าหมายที่สมจริง ไม่ใช่การลดคุณค่าความฝัน แต่มันคือการจัดการพลังของตัวเองอย่างฉลาด สิ่งที่ควรถามคือ ฉันทำอะไรได้บ้างในสัปดาห์นี้ที่จะนำฉันเข้าใกล้มาราธอนนั้น บางคนเริ่มจากการเดินเร็วแค่สิบห้านาที บางคนเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อวันละสิบนาที แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คนที่ไปได้ไกล ไม่ใช่คนที่เริ่มเร็วที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่หยุดกลางทาง อีกตัวอย่างหนึ่งคือคนที่อยากมีรายได้เสริมจากงานฝีมือ เขาอาจจะตั้งเป้าขายของได้วันละห้าสิบ ชิ้น ทั้งที่ยังไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียว สุดท้ายก็คือท้อ แล้วบอกตัวเองว่าไม่เหมาะกับฉัน ทั้งที่จริงแล้ว เขาแค่ลืมเริ่มจากเป้าหมายง่ายๆ เช่น สัปดาห์นี้ฉันจะโพสต์ผลงานลงออนไลน์ให้ได้สามชิ้น หรือ วันนี้ฉันจะลองขายให้เพื่อนสนิทหนึ่งคนก่อน เป้าหมายเล็กๆเหล่านี้ ดูเหมือนจะไม่สำคัญ แต่มันคือการฝึกพลังวินัย และสร้างแรงเสริมทางใจที่ยั่งยืน สมมติว่าคุณเป็นนักเรียนที่อยากได้เกรด สี่จุดศูนย์ แต่คุณยังไม่เข้าใจบทเรียนเลย คุณอาจเริ่มจากการตั้งเป้าว่า ฉันจะอ่านบทที่หนึ่งให้เข้าใจในคืนนี้ มากกว่าการกดดันตัวเองว่า ฉันต้องสอบให้ได้เต็ม คนที่ตั้งเป้าได้สมจริง คือคนที่ให้เกียรติกระบวนการพัฒนา และที่สำคัญให้เกียรติตัวเองในทุกระดับ คุณไม่ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในวันนี้ แค่เป็นคนที่ไม่เลิกพัฒนาก็พอ เป้าหมายที่สมจริง คือเป้าหมายที่แม้จะยังเล็ก แต่คุณรู้สึกได้ว่ากำลังขยับเข้าใกล้มันจริงๆ และในแต่ละวัน มันจะกลายเป็นแรงผลักที่มั่นคงและเป็นธรรมชาติ ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากจุดไหน แค่คุณตั้งเป้าที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วลงมือทำอย่างซื่อสัตย์ ความสำเร็จจะมาถึง ในเวลาที่เหมาะสมกับคุณจริงๆ ขอบคุณที่รับฟังถึงตรงนี้ หากบทนี้ช่วยเติมพลังให้คุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดเสียงเงียบๆ ที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณในทุกก้าวของการเติบโต